โค้ชพลังจิตเคล็ดวิชาชีวิตสู่ พลังงานใหม่ชีวิตใหม่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด วันนี้จะเป็นเคล็ดวิชา ที่ว่าด้วยการออกจากตัวตนเก่าออกจากความคิดด้านลบความคิดที่มันทำให้เรายุ่งเหยิง ความคิดที่มันทำให้ใจเราทุรนทุราย ความคิดหรือความรู้สึกที่มันปั่นหัวให้เรา รู้สึกถึงความมีทัศนคติไม่ดีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่ต่อการกระทำของเราหรือแม้กระทั่งการกระทำที่คนอื่นทำต่อเรา ถ้าเราไม่เรียนรู้วิธีการเปลี่ยนรหัสชีวิต ไม่เรียนรู้วิธีการสลัดหรือสลาย ทัศนคติด้านลบที่เราเรียกว่าความคิดด้านลบชีวิตของเราก็จะรุงรังวุ่นวายสับสนแล้วก็กลายเป็น กระบวนการของขยะที่มันถูกก่อตัวในระดับของเซลล์ในระดับของแอกซอนโครงข่ายสมองใยประสาทก็เต็มแต่ด้วยพลังงานด้านลบหรือพลังงานขยะ ถ้าคุณไม่รู้จักสลัดมันออกมันก็จะเหมือนตังเมเหมือนเชื้อโรคที่มันเติบโตขึ้นในร่างกายของคุณซึ่งไม่ต่างจากเซลล์มะเร็ง งั้นวันนี้การที่เราจะเรียนรู้กันสลายพลังงานด้านลบออกไปจากความคิดของเราจึงเป็นกลยุทธ์สำคัญสำหรับเคล็ดวิชาชีวิตในยุคพลังงานใหม่ เพราะว่าพลังงานด้านลบนี้มันเป็นเชื้อโรคที่แพร่ระบาด อยู่ในจิตใจหรือความคิดของเราอย่างรวดเร็วแล้วถ้าเราไม่รู้จักใช้วัคซีนหรือ ขจัดมันออกไปจาก ใจของเรามันก็จะครอบครองสมองหรือกระบวนการของความคิดของเราจนน่าเป็นห่วงหรือในที่สุดมันก็กลายเป็นเชื้อโรคร้ายที่ทำลายชีวิตของเราได้คนที่ประสบความสำเร็จในโลกส่วนใหญ่มักจะไม่มีความคิดด้านลบเลยเขาสามารถขจัดหรือสลาย ความคิดด้านลบออกไปได้อยู่ที่คุณ จะค้นหาแสวงหาวิธีขจัดความคิดด้านลบของคุณอย่างไรแต่สำหรับคำแนะนำของผม ในวันนี้ก็คืออย่าคิดถึงมันอย่าให้อาหารอย่าให้เวลาอย่าให้ราคาของความคิดด้านลบไม่ว่าจะคิดลบกับตัวเองหรือคิดลบกับคนอื่นอย่ามัวไปเสียเวลากับการวิพากษ์วิจารณ์หรือการกระทำของคนอื่นที่เราไม่ชอบหรือความรู้สึกที่ไม่ดีที่เรามีต่อตัวเราเองหรือคนอื่นเอาเวลาเหล่านั้นมาคิดในแง่มุมที่ดีๆกับตัวเอง แง่มุมที่ดีของชีวิตหรือคิดสร้างสรรค์เหมือนดอกไม้ที่ผลิบานแล้วชีวิตของคุณก็จะมีความ กระชุ่มกระชวย มีความเบิกบานแล้วก็มีความสุขขจัดความคิดด้านลบออกไปจากหัวใจของคุณออกไปจากหัวสมองของคุณออกไปจากกระแสจิตของคุณแล้วคุณก็จะพบว่าคิดด้านบวกคิดได้ทันทีไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องไป ขออนุญาตใครคิดแล้วมีความสุขคิดแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสสมองพองโตหัวใจพองโตจิตใจเบิกบาน มาคิดและขจัดความคิดด้านลบออกไปให้หมดเพื่อคุณจะได้พบกับชีวิตใหม่ที่แสนมหัศจรรย์และสามารถค้นพบความสุขได้ตั้งแต่คุณขจัดความคิดด้านลบออกไป